สวัสดีค่ะ มินาซัง คอนนิจิวะ วันนี้ออยเซนเซมาต่อกันในซีรีส์ภาษาญี่ปุ่นย่อเก่งเป็น อี พี ที่ แปด แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง 撥音化 撥音化 เกี่ยวกับเสียง อ่า ลักษณะเป็นคล้ายๆกันผลักเสียง หลาย อี พี ก่อนหน้านี้เซนเซก็แนะนำแล้วใช่ไหมว่า เฮ้ย สาเหตุที่เรารู้สึกว่าเราฟังคนญี่ปุ่นพูดไม่ทันเนี่ย ทำไมเรารู้สึกว่าคนญี่ปุ่นพูดเร็วจัง ก็เพราะว่าในภาษาญี่ปุ่น ลักษณะของภาษาธรรมชาติของเขาจะเป็นเวลาที่พูดเนี่ยเขาจะลดละย่อใช่ไหมเออ ส่วนของวันนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆการผลักเสียง โอเคไหม เวลาที่คำที่มีตัวพวกนี้อยู่ในนั้นนะคะ แล้วเวลาพูดเร็วๆเนี่ย เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่ได้ยินเสียงพวกนี้เลย อย่างตัวนะ นิ โนะ ดะ ดิ รุ เร คำที่มีเสียงนี้นะคะ เวลาที่คนญี่ปุ่นพูดเร็วๆแล้วเนี่ย เสียงเขาจะขึ้นจมูกกลายเป็นเสียงนาสิกไปเลย ซึ่งก็แทนด้วยตัว ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเซนเซจะยกตัวอย่าง คำที่เจอบ่อยๆก็คือนี่ค่ะ นะ เมื่อกี้นี้เซนเซให้ดูตรงนี้ใช่ไหม นะ โนะ นะ นิ โนะ ดะ ดิ รุ เร เดี๋ยวเซนเซจะยกตัวอย่างทีละตัวเลยนะคะว่ามีตัวอะไรบ้าง คำว่า อานาตะ อานาตะ อานาตะนี่คือเป็นคำที่พูดบ่อย คนญี่ปุ่นก็จะพูดเร็วนะคะ เพื่อที่จะพูดให้มันจบเร็วๆ แล้วก็ไปพูดอย่างอื่นต่อ เพราะฉะนั้นคำว่าอานาตะมีตัวนะอยู่ตรงนี้ เวลาที่เราได้ยินคนญี่ปุ่นพูดเร็วๆ เขาจะพูดเป็นคำนี้ค่ะ ตัวนะตรงนี้ พูดเร็วๆเบาๆ มันจะถูกเลอะเลือนออกไปนะคะ กลายเป็นคล้ายๆเสียงขึ้นจมูกเสียงนาสิกแทนก็จะเป็นอันตะ อันตะ เออ บางคนก็จะพูดแบบนี้ชัดๆไปเลย อันตะ อันตะ คือคนญี่ปุ่นรู้สึกเร็วกว่าที่จะมาพูดคำว่าอานาตะ อานาตะ แบบนี้นึกออกไหม แต่ว่าก็ไม่ได้เกิดขึ้นทุกคำนะ เออ นะ อันนี้หนูต้องระวังนิดนึงนะคะ ไม่ได้หมายความว่าคำทุกคำที่มีตัวนะ มันจะกลายเป็นเสียงอื้อทั้งหมดนะ ไม่ใช่ เป็นเฉพาะบางคำที่ เฮ้ย มันเจอบ่อยจริงๆ เราพูดบ่อยในชีวิตประจำวันจริงๆอืมนะคะ ไม่ใช่ว่าหนูจะเอาทุกคำมาทำเป็นแบบนี้ได้นะ เราต้องดูความเคยชินของคนญี่ปุ่นเขาว่ามันมีตัวไหนบ้าง อ่ะ ตัวนี้ก็คือที่เซยกตัวอย่างขึ้นมาให้เจอบ่อยนะคะ อานาตะ คนญี่ปุ่นพูดเร็วๆก็จะเป็นอันตะ อีกอย่างหนึ่งต้องเตือนกันทุกคลิปนะคะ เรื่องการย่อในภาษาญี่ปุ่นเนี่ย มันย่อเมื่อไหร่ ย่อเมื่อจะพูดเร็วๆใช่ไหม แล้วจะพูดเร็วๆเมื่อไหร่ พูด ตอนที่เราพูดกับเพื่อนใช่ไหม พูดกับคนสนิท พูดในสถานการณ์ที่มันไม่ได้เป็นทางการ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราไปใช้ในสถานการณ์ทางการไม่ได้นะ เออ อันนี้คือพูดกันเองพูดกับเพื่อน โอเคไหม อันตะ อันตะ เออ ต่อค่ะ อิจินิจิบ้าง คำว่า อิจินิจิ อะ อานาตะ แปลว่าอะไร อานาตะก็แปลว่าคุณนะนะคะ เออ เผื่อว่าน้องๆที่เพิ่งเริ่มเรียนนะ ก็จะได้มารู้คำศัพท์ด้วยกันด้วย เอ่อ อิจินิจิ ตัวต่อไป อิจินิจิ อิจินิจิ อิจินิจิเราลองเอาความรู้สึกไทยๆเราใส่เข้าไป อิจินิจิเวลาเราพูดคำนี้แล้วเรารู้สึกว่าไงนี่มันพูดยากว่ะ <laughs> ใช่ไหมอิจินิจิอิจินิจิถ้ามันเป็นอิจินจิก็คงจะง่ายกว่าใช่ป่ะเออนี่แหละคือความรู้สึกคนญี่ปุ่นนะคะตัวนี้ตรงนี้นะเขาจะเปลี่ยนเป็นเสียงอึแล้วก็ใส่จิเขารู้สึกว่ามันเร็วกว่าไงอิจินิจิพูดยากแล้วก็อืมมันช้าด้วยนะพูดอิจินจิอิจินจิอิจินจิกลายเป็นจินตรงนี้ใช่ไหมอิจินจิอิจินิจิพูดเร็วๆก็จะเป็นอิจินจิอิจินจิโอเคไหมสังเกตก็คือตัวนะตัวเนี้ยมันจะหายไปต่อค่ะโมโนเดสโมโนเดสอ่ะลืมอิจินิจิก็คือหนึ่งวันนะคะอิจินิจิโมโนเดสโนเหมือนกันโมโนเดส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 โอ้ยมันต้องไปเป็นโนอย่างนี้อีกใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเขาก็จะพูดเป็นมอนเดสเออมอนเดสโมโนเดสมอนเดสตัวอึตรงนี้คือการที่มันถูกผลักเสียงมันถูกผลักออกมาจากจะพูดว่าไงผลักเสียงเหรอเออเปลี่ยนเป็นเสียงที่ออกง่ายกว่าละกันอืมนะคะอ่าอันนี้คือแถวนะจะเกิดกับตัวนะนิโนะแต่ว่าอย่างที่บอกไม่ใช่ทุกตัวนะคะไม่ใช่ทุกตัว ต่อค่ะตัวระดิดุเดะบ้างนะ เอ๊บขยับมาตรงนี้หน่อยนะคะอืม เพราะว่าเดี๋ยวเจจะต้องเขียนอีกใช่ไหม ประมาณนี้นะคะ แถวระก็มีปรากฏการณ์นี้เหมือนกันนะคะก็คือเปลี่ยนเป็นเสียงอืใช่ป่ะดะ เสียงระ ดิดุเดะ พวกนี้เนี่ยเวลาไปอยู่ในคำอะไรที่แบบโอ้คนญี่ปุ่นพูดบ่อยเหลือเกินในชีวิตประจำวันเขาก็จะ เอ่อเปลี่ยนเป็นเสียงอึเลยให้มันแบบเร็วแล้วก็ง่ายดีนะคะคำว่าวาการาไนเออวาการาไน อ่าอันนี้น้องๆหลายๆคนต้องเคยได้ยินมาก่อนเขาจะพูดว่าอะไรคะ วะเหมือนเดิมอันนี้อ่านว่าวะนะอ่าเซใช้คันจินะคะวะอันนี้ก็วะวาคาระละเปลี่ยนเป็นอืแล้วก็ใส่ใน มัน คนญี่ปุ่นคงรู้สึกว่าวาการาไนเนี่ยมันพูดยากใช่ไหมวาการาไนวาการาไนจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าใช้ในสถานการณ์ที่ทางการยากขนาดไหนยาวขนาดไหนเขาก็ต้องพูดนะเออแต่อันนี้พูดถึงในเอ่อการพูดในชีวิตประจำวันนะพูดกับเพื่อนพูดกับเอ่อ คนในครอบครัวคนสนิทนะก็จะรู้สึกว่าเอออยากพูดเร็วๆอ่ะพูดแบบไม่ต้องยาวไม่ต้องพูดยากทำให้มันง่ายที่สุดวาการะไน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 อ่าเป็นวาการไนวาการไนเนะวาการไนนะอ่ะต่อนะคะแปลว่าไม่รู้นะคะวาการะไนไม่รู้สิแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรูปมัสมาจากรูปมัสวาการิมาเซนใช่ป่ะอันนี้มันเป็นรูปกันเองอยู่แล้วอ่ะอืมวาการิมาเซนถ้าถ้าถ้า เป็นแบบสุภาพวาการิมาเซนถ้าสุภาพแล้วมันก็จะไม่ถ้าในเมื่อหนูจะพูดสุภาพหนูก็ไม่ควรที่จะผลักเสียงหรือว่าจะย่ออะไรใดๆใช่ไหมเออนะแต่อันนี้วาการาไนมันเป็นภาษากันเองอยู่แล้วใช้รูปในนี่เออเวลาจะพูดวาการาไนมันพูดยากอะเออก็ พูดเป็นวากันไนคำต่อไปค่ะ จุคุรินาไซอืมนี่คือจุคุรินะคะจุคุรินาไซ จุคุรินาไซคือจุคุริมัสกริยาจุคุริมัสแล้วก็ตัดมัสทิ้งใส่นาไซอันนี้เป็นไวยากรณ์หนึ่งในมินนะใช่ไหมเออสกุรินาไซก็หมายความว่าทำซะสิจ้าอันนี้เซสอนแล้วใช่ไหมนาไซก็คือการสั่งแต่ว่าสั่งที่แบบเฮ้ยครูสั่งนักเรียนนะพ่อแม่สั่งลูกนะเป็นการสั่งที่มีความใส่ใจลงไปในนั้นด้วยใช่ไหมเออแฟนสั่งแฟนก็ได้นะคะเพราะว่ามันมีความใส่ใจลงไปด้วยใช่ป่ะเออสกุรินาไซทำอะไรบางอย่างนะข้างหน้าหนูอาจจะใส่ใดๆก็ได้เออชุคุไดก็ได้ การบ้านใช่ป่ะชุคุไดสุคุรินาไซทำการบ้านสิจ้าเอออ่าอันนี้อะไรคะสุคุรินาไซใช้บ่อยใช่ไหมทำสิจ้าทำสิจ้าสุคุรินาไซสุคุรินาไซเพราะนั้นเวลาพูดนะคะเวลาพูดเนี่ยมันพูดเร็วไงเสียงมันก็เลยกลายเป็นจุคุนนาไซเออจุคุนนาไซ เออไซ อย่างนี้ใช่ไหมอ่าจุคุนนาไซจุคุริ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 นาจุคุรินาไซจุคุรินาไซแต่แต่แต่มีน้องถามว่าเซนเซ อีน่าเมื่อกี้เนี้ยเซนเซบอกว่าตัวนะตรงเนี้ย ใช่ไหมตัวนะตรงเนี้ยมันเปลี่ยนเป็นอืใช่ไหมในคำว่าอนาตะแล้วอันเนี้ย จุคุรินะนี่นี่นี่ก็มีนะนี่ก็มีนะ หนูจะต้องตัดไปหมดเลยหรือเปล่าไม่ต้องนะไม่ได้หมายความว่าตัวที่มีละมีนะตัดออกไปหมดไม่งั้น มันสื่อความหมายไม่ได้ตัดออกไปหมดสื่อความหมายไม่ได้เพราะนั้นตัดคำเดียวพอนะคะตัดคำเดียวพอเอ่อแล้วจะเลือกตัดตัวไหนหนูเลือกเองไม่ได้ต้องถามคนญี่ปุ่นว่าเออเขาพูดกันยังไงนะคะอันนี้หนูจะบอกว่าจุคุนไซ มันไม่รู้อะคืออะไรมันยังไงมันต้องมีนาไซใช่ไหมยังไงตัวนะเสียงนะตรงเนี้ยเสียงนะตรงในมันก็ตัดทิ้งออกไปไม่ได้ไม่งั้นความหมายมันเปลี่ยน ไม่ใช่ความหมายเปลี่ยนคืออะไรไม่รู้ว่าที่มาของมันคืออะไร คนญี่ปุ่นไม่ได้นึกจะย่อก็ย่อทั้งหมดไม่ใช่นึกจะผลักเสียงทั้งหมดนะคะเออเขาเลือกด้วยว่าตัวไหนที่ ผลักออกไปหรือตัดออกไปแล้วมันยังมีความหมายคงเดิมเขาก็จะทำตรงนั้นนะตรงนี้เขาก็จะไม่ทำนะจุคุรินะนะตรงนี้ยังมีจุคุรินาไซจุคุรินาไซโอเคนะเอ่อคำต่อไปค่ะคำว่านานิอิเตรุโน นานิอิเตรุโน ตรงนี้ มาจากตรงนี้นะหนี นะหนีอะไร อิเตรุโนะมาจากอะไรคะมาจากกริยา อิมัส ใช่ไหมเออ อิมัส ก็คือพูด นะหนี อิมัส พูดอะไรใช่ป่ะแต่ตรงเนี้ย อิมัส คือ กริยารูปมัส เราจะทำเป็นรูปเตอิมัสทำเป็นรูปเตอิมัสทำไมคะเอาได้ทวนไวยากรณ์ไปด้วยเลยนะคะกำลังไงเออจะแสดงถึงกำลังทำอยู่ก็จะเป็น ก็จะได้เป็นอะไรคะเปลี่ยน อิมัส เป็นรูปเต ก็จะได้เป็นอิเตอิมัสได้ไหมอ๋อ อิมัสแปลว่าพูดอิเตอิมัสก็คือ กำลังพูด <laughs> เซเอาหน้าไฟจิ้มกล้องคือ ไปดูนะว่าน้องๆจะเห็นชัดหรือเปล่าสีเขียวได้นะเห็นชัดนะเออ อิเตอิมัสคือกำลังพูด ทีนี้มันสุภาพอะถ้าหนู พูดสุภาพก็นานิโออิเตอิมัสกะกำลังพูดว่าอะไรอยู่นะคะนานิโออิเตอิมัสกะใช่ป่ะแต่อันเนี้ยเราพูดกันเองอะ คำช่วยโอก็หายไปด้วยเหลือแค่นานินานิอิเตตรงนี้เปลี่ยนเป็นอะไรถ้าจะพูดเป็นกันเองเปลี่ยนอิมัสเป็นอิรุเคยสอนแล้วนะในกริยาในในเรื่องรูปเตะนะคะ อิเต อิรุ โอเคไหม เออ อี พี ที่แล้ว เพิ่งเจอมาเลยใน อี พี ที่แล้วเตอิรุ กันเองแล้วนะเตอิรุเนี่ย เตอิรุอิเตอิรุถือว่าเป็นกันเองแล้วนะคะแต่ว่าถ้าจะกันเองให้สุดๆเสียงอีหายไปจำได้เปล่า อี พี ที่ผ่านมาใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูนะคะประมาณ อี พี ที่สามที่สี่ที่ละเสียงอีออกไปเนี่ยในคำว่าเตอิรุไวยากรณ์เตอิรุเตอิมัสเมื่อทำเป็นรูปกันเองสุดๆเลยเสียงอีจะหายไปเหลือแค่อะไรเซขอลบไปเลยนะ นานิอิเตรุ โอเคไหมนานิอิ นานิอิเตรุเสียงอีหายไปนะแล้วส่วนโนะตัวท้ายเนี่ยเป็นมาจากไวยากรณ์อืเดส เน้น อ๋อไวยากรณ์อืเดสเน้น แต่ว่าอันนี้เป็นในหนังสือเราเรียนแบบนี้แต่ถ้าเป็นกันเอง เวลาในภาษาพูดจะพูดโนะนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคำถามก็เสียงสูงด้วยอันนี้เป็นเครื่องหมายคำถามด้วยนะคะเอ่อทั้งหมดก็จะได้เป็นนานิอิเตรุโนะ นานิอิเตรุโนะอันเนี้ยกันเองแล้วนะ กันเองแล้วนะแต่มันยังไม่สุดค่ะ <laughs> มันยังไม่สุด เอ่อเราจะได้เจอบ่อยในอนิเมะ หรือว่ามังงะเราจะได้เห็นตรงเนี้ยบ่อยก็คือเขาจะเปลี่ยนเสียงรุเนี่ยเปลี่ยนตัวรุเนี่ยนะคะ เป็น เสียงอืก็จะได้เป็นนานิอิเต็นโนเออนานิอิเต็นโน นี่เลยนี่เลยเจอในอนิเมะในมังงะบ่อยมากนานิอิเต็นโนแกพูดอะไรอยู่เนี่ยใช่ไหมแม่ พ่อแม่เวลาพูดกับลูกพูดคำนี้บ่อยมากเวลาลูกเถียงใช่ไหมนานิเต็นโนนานิเต็นโนแกพูดอะไรของแกอยู่เนี่ยเออโอเคไหมคำนี้ได้ยินบ่อยนะคะที่มาของมันก็คือนี่เลย เราจะงงว่าเต็นนี่คืออะไรวะมันมาจากอะไรวะใช่ปะเออมันก็มาจากรุนั่นเองนะคะมันมาจากรุแล้วเตรุก็คือมาจากเตอิรุเตอิรุอิเตอิรุก็คือกำลังพูดอยู่นั่นเองแกกำลังพูดอะไรอยู่เนี่ยนั่นนี่อิเตนเนาะ คำต่อไปค่ะก็คือคำว่าชินจิราเรไน ชินจิราเรไนพูดกันบ่อยในชีวิตประจำวันอันนี้ชินนะคะชินจิราเรไนโอเคไหมชินจิราเรไนยาวไหม เออเรารู้สึกว่ามันยาวเลยคนญี่ปุ่นก็คงไม่ไหวนะถ้าจะพูดยาวขนาดนี้ใช่ไหมชินจิราเรไนชินจิราเรไนชินจิราไนชินจิราไนชินจิราเนชินจิราไนเออชินจิระ เละเปลี่ยนเป็นอืแล้วก็ใส่ในชินจิระไนโอ้แบบนี้จะแบบพูดง่ายกว่าเร็วกว่าใช่ไหมแล้วก็จะรู้สึกเป็นกันเองมากกว่านะคะชินจิระไนชินจิระไนแน่ชินจิระไนนะ อ่ะอันนี้ก็คือแถวระนะคะระริรุเดะ ก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงอืจะมีคำอื่นอีกแต่ก็เซเซว่าไม่เยอะมากนะคะไม่ใช่ทุกคำเราจะเจอบ่อยๆก็คือพวกตรงนี้นี่แหละเนาะให้สึกิวะต่อไปก็จะมีคล้ายๆกันนะคะอาการคล้ายๆกันก็คือเสียงในเนี่ยตรงเนี้ยจะเปลี่ยนเป็นอืเลย เออ วาการะไนกับชิระไนอันนี้วาการะไนแปลว่าไม่รู้นะคะชิระไนก็คือไม่ทราบอืมวาการะไนคือไม่รู้ไม่เข้าใจก็ได้ชิระไนก็คือไม่ทราบต่างกันยังไงเซนเซเคยสอนไปแล้วในก่อนหน้านี้นะน้องๆย้อนดูคลิปย้อนหลังนะคะตรงนี้เราจะได้ยินบ่อยในภาษาที่อยู่ในแถบคันไซใช่ไหมเราชอบเรียนกันคันไซเบนใช่ไหมเออ คนที่อยู่ในแถบคันไซจะพูดกันบ่อยลักษณะแบบนี้ก็คือเปลี่ยนในเป็นวาการะไนคือเมื่อกี้เราเรียนมีวิธีก็คือใส่ เปลี่ยนละเป็นวากันในก็ได้หรือว่ามีอีกวิธีหนึ่งก็คือเสียงในเนี่ยเปลี่ยนเป็นเป็นวาการังวาการังแต่จะ พบบ่อยในภาษาคันไซโอเคไหมหรือผู้ชายอ่ะผู้ชายที่มีอายุหน่อยก็ชอบพูดคำนี้ใช่ไหมน้องๆที่ไปทำงานญี่ปุ่นแล้วเจอบอสหัวหน้าที่มีอายุหน่อยเป็นผู้ชายก็มีบุคลิกที่เป็นไงเออชอบพูดอะไร เร็วๆใช่ไหมพูดเลยมันจบเร็วๆวากรังวากรังนะวากรังก็คือวาการะไนนั่นเอง ต่อค่ะอีกคำหนึ่งก็คือชิราไนเหมือนกันชิราไนเปลี่ยนในเป็นเป็นชิรัง ชิรังส่วนใครที่ได้ยินคำที่คนญี่ปุ่นพูดประมาณนี้นะคะคือเปลี่ยนเป็นเสียง คำไหนที่หนูได้ยินบ่อยๆก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กับเพื่อนๆได้เลยนะคะโอเค ท้ายคาบเซนเซฝาก คอร์สเรียนด้วยนะคะ เออเป็นคอร์สเรียนภาษาญี่ปุ่น ใครที่แบบเฮ้ยอยากเรียนจริงจังเป็น step step แนะนำให้เรียนตำราเรียนมินนะโนนิฮองโกะนะ การที่หนูมีพื้นฐาน แน่นๆเนี่ย เราจะสามารถเข้าใจได้รวดเร็วยิ่งขึ้น โอเคไหมถ้าเกิดว่าเราใช้ภาษาย่อพูดภาษาย่ออย่างเดียวเนี่ย บางทีเราไปใช้ในสถานการณ์ทางการเราอาจจะแบบไม่รู้ว่ามันคืออะไรคนละตัวหรือเปล่า แนะนำนะคะให้เรียนเอ่อเป็น step จากตำราเรียนมินนะโนนิฮองโกะถ้าหนูเรียนสี่เล่มนี้ หนูจะมีความรู้ครอบคลุมในระดับต้นทั้งหมดนะในภาษาญี่ปุ่น เซนเซมีเปิดคอร์สอยู่นะ อันนี้เป็นคอร์สในกลุ่ม Facebook หนึ่งเล่มเซนเซสอน เข้มข้นก็คือแยกเป็นหนึ่งกลุ่มเลย หนูสมัคร สามพัน บาท หนูจะได้เข้าไปในกลุ่ม Facebook ที่ชื่อว่ากลุ่มมินนะหนึ่งแล้วก็เข้าไปเรียนเนื้อหาทั้งหมดในเล่ม ในกลุ่ม Facebook หนูเรียนได้ตลอดชีพนะคะ อันนี้เป็นแบบ Facebook กลุ่มนะ เออเข้าไปในกลุ่ม Facebook แล้วก็ เรียนได้ตลอดชีพอืมถ้าเกิดว่าหนูเพิ่งเริ่มเรียนแนะนำว่ามินนะหนึ่งเรียนมินนะหนึ่งจบแล้วต่อมินนะสองต่อมินนะสามและต่อมินนะสี่เนาะเออถ้าหนูเรียนทั้งสี่เล่มเนี่ยหนูจะมีความรู้ครอบคลุมเอ่อถ้าไปสอบว่าระดับหนูสอบได้ เอ็น สี่ เลยแหละก็คือระดับต้นทั้งหมดเนี่ยหนูสามารถทำความเข้าใจได้แล้วส่วนใครที่มีเป้าหมายไปถึงระดับ เอ็น สาม เลยแนะนำให้ลงต่อระดับกลางนะคะเซนเซก็มีเปิดระดับกลางเพิ่มอีกแยกออกมาเป็นอีกหนึ่งกลุ่มก็จะใช้ตำราเรียนเล่มนี้นะเป็นภาคต่อของมินนะนะคะอันนี้แนะนำเป็นระดับกลางสองคอร์สหนูจะมีความรู้เทียบเท่าระดับ เอ็น สาม มีแถมคอร์สติว เอ็น สาม ให้ด้วยจริงๆคอร์สติว เอ็น สาม ถ้าหนูซื้อแยกก็ สามพัน เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าถ้าหนูสมัครในแพ็กเกจนี้ก็จะแถมคอร์สติวไปให้ด้วยเลยคอร์สติวนี่คือเราเอาข้อสอบมาทำกันเลยนะคืออธิบายจากในข้อสอบเลยฝึกทำโจทย์ฝึกเอ่อตีโจทย์ กันเลยนะคะถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยมันจะได้ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทแต่ถ้าหนูสมัครเป็นแพ็กเกจทีเดียวเซนเซก็ลดให้เหลือ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถ้าน้องๆสนใจก็สมัครมาได้ใน ไลน์ แอด ออยเซนเซ ตรงนี้นะคะแต่ว่าเอกสารสำหรับวันนี้นะคะหนูสามารถดาวน์โหลดได้เลยที่ตรงนี้นะที่เซนเซเขียนไปทั้งหมดบนกระดานเมื่อกี้นี้นะคะเอ่อใน ไลน์ แอดไม่มีน้องๆดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะคะอ่ะเราสักครู่กำลังดาวน์โหลดอ่ะมาแล้วนะคะหนูสามารถแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมกับหน้าออยเซนเซน่ารักน่ารักนะคะห้ามแคปตอนเซนเซน่าเกลียดนะเออ แคปตรงนี้ไปแล้วก็ เข้าไปในแอปโทรศัพท์สแกน คิว อาร์ Code หนูก็จะได้รับเป็นไฟล์ PDF เอ่อบทเรียนของวันนี้ทั้งหมดเลยโอเคไหมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆนะคะที่เข้ามาดูคลิปออยเซนเซนะ今日はお疲れ様でした。また今度เจอกันครั้งต่อไปใน อี พี ต่อไปยังมีย่อแล้วก็ยังมีเปลี่ยนกันอีกเยอะเลยนะคะจากมาตาเนสวัสดีค่ะ